เอสเธอร์อวดลุคใหม่หั่นผมสั้น สดใสขึ้นเป็นกองสำหรับนางเอกสาวคนสวย เอสเธอร์ สุปรีดีดา หลังตัดสินใจเปลี่ยนลุคใหม่ด้วยการตัดผมสั้นในรอบหลายปี น่ารักจนต้องขยี้ตากันรัวๆเลยทีเดียว และล่าสุดเอสเธอร์โพสต์ภาพใหม่ลงไอจีมาในลุคผมสั้นประบ่าบวกกับการทำสีผมที่เข้ากับใบหน้า แจกยิ้มเล่นกล้องสดใสและตาดมาก งานนี้ยอดไลค์พุ่งกระฉูด แถมคอมเมนต์ยังบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าลุคนี้น่ารักและดูเด็กมาก